ไปเรื่อยคนใต้สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ครับผม พามา ตามต่อครับผม ตั้งแต่ จะมืดเลยครับผม ก็เห็นตรงนี้มีแม่เยอะครับผม คือแม่หากินเยอะเลยครับ ถึงกับ มันงูอยู่บินบินนะครับผม ถึงเลยลองเอาเหยื่อล่อดูครับผม นี่ครับผม คือบินไปสองสามรอบแล้วกัน นี่แม่นี่วนๆๆ นะครับผม โอ้ โอ้ ปบเลย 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 กัดเลย กัดเลย คำเร็ว เร็ว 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 อิด <laughs> แต่ผมแม่ดูแม่ก่อนหน้านี้ครับผม คือรู้สึกว่าบินไปนี่ครับผม บินไปบินไปถึงก็รู้สึกว่าจะมุดมุด แถวๆ ขอบป่าด้านนู้นครับผม ถึงบินไปกลับเนี่ยไม่นานด้วยครับผม เดี๋ยวตะเล่นแม่นี่ครับผม แม่ด้านบนนี่ครับ กัดแป๊บเดียวครับ เหยื่อผมก็คือเป็น เนื้อไก่ครับผม มันมีเส้นเอ็นหน่อยครับผม กัดได้เร็วกว่าครับ นี่แป๊บเดียว แต่ได้เลยครับผม ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ ตาโหลจัง ตาโหลจัง คือช่วงนี้ก็เป็นเริ่มเข้าฤดูกาล ล่าต่อกันแล้วครับผม ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาตามแลกันครับผม คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปแรกครับของการมาล่อต่อครับผม <laughs> รังไม่ค่อยใหญ่ที่ด้วยครับช่วงนี้ ลองลักแล้วผมไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับ ไปตรงเสาไฟเลยครับผม เพื่อพบรังต่ำๆ จะได้ โอ้ นู่น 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 ไปแล้วดู ตัดพาไปเลี้ยงครับผม จ่ายเลยครับผม บินไปบินไปถึงหมุดตรงนู้นครับผม ขอบป่านั่นครับผม คือเดี๋ยวอ้อมเสาไฟนี่ครับผม ไปด้านนี้ นี่แถวๆนี้ครับผม ดูบิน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 ไปตรงนั้นหมุดหมุดหมุดลงหมุดลงหมุดลง นี่เลยครับผม อ่ะ ตาม วันเด็ก โอกาส ยิ้มได้เลยครับผม นี่มันมาจากลงต้นห้อนี่ โอ้ไม่รู้เห็นไหมครับผม บินขึ้นเลยครับผมบินขึ้นเลยบินขึ้นเลย ไม่รู้รังใหญ่ไหมครับผม ตัวแม่ หางจังเอ้านั่นรู้เลยแล้ว อ่ะ ฮ่าฮ่า มันแล้วครับผม มันอยู่เป็นตรงนี้ เป็นขอบซ่าครับผม ไหนอะไหนอะ ปลายาข้านี่ไม่ครับผม โอ้โหแม่บินวนๆครับผม ร่างนาไม่ไง โอ้แม่บินขาออกขาออกไม่คาดอยู่เหมือนกันครับผมนี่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  ไหนแล้วครับผม ไหนแล้วครับไหนแล้วครับ เดี๋ยววนดูด้านหูครับผม อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ แม่บินขึ้นลงขึ้นลงอยู่ นั่นแม่บินขึ้นนั่นครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นู่นนู่นแม่วุ่นวายอยู่ด้าน เป็นโตอะไรอะ โตผับน้ำอยู่บ่ โตได้ผมอ่ะเดี๋ยวผม ลงซุ่มเร็ววะครับผม โอ้เดี๋ยวไปด้านนู้นก่อนวะ เราตาล่างๆครับผม เราตาไม้ไม่รู้ โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว เต็นนวัด ผมป้ากลงซุ่มมาด้วยครับผม เดี๋ยวผมซุ่มให้ทุกคนได้รับชมครับผม ก็สัก ประมาณ โตกว่าลูก เปล่าตั้งเปลือกเลยครับผม เป็นโต บรรพเรียกว่าโตภาพหน้าครับผมคือโต ตั้งเกือบถึงดินนะครับผม เดี๋ยวผมไป ซุ่มด้านนู้นครับผม เดี๋ยวซูมดูครับผม ตาม วันเด็กก็ไม่ผิดหวังแล้วครับผม นั่นแหละครับผม นี่ ก็ ตัวลูกเปล่าตั้งเปลือกเลยครับผม ช่วงนี้ก็มีเริ่มมีพลัน เริ่มออกลายมั่งแล้ว ด้วยครับผม แต่ส้นนี้น่าจะไม่ มากครับ คือปีก็จะ หาแถวระแวก ตามไกลๆบ้านครับผม ไปครับผม คำเร็วคำเร็ว <laughs> ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับผม ตามวันเด็ก ไม่ผิดหวังนะครับผม ไปครับกลับบ้านกลับบ้าน ขอบคุณทุกท่านรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ